คือมันหลับไปแล้วนะ มันจะหลับไปแล้วนะ แต่ว่าพ่อแม่มันพาวิ่งมาเฝ้าไก่เฝ้าแมว มันก็วิ่งตามพ่อตามแม่มันมาเฝ้าไก่เฝ้าแมว
ไม่ไหวแล้วครับพ่อครับเลิกเดินเถอะเหนียวง่วงนอน เออง่วงที่สุด แต่หยุดเดินไม่ได้เพราะพ่อพาเหนียวเดิน เหนียวง่วงครับเหนียวง่วง
อืมเห็นยังนะ ไม่เห็นยังกันนะ อยู่กำแพงนะเอ้ยอำไรไอ้เหนียวทำไร มันมีมันมีกินไก่นะพ่ออยู่หลังกำแพงนะมันนั่งเฝ้ากินไก่นะพ่อ ใช่เหรอลูก ใช่ใช่พ่อมันมีกินไก่อยู่หลังกำแพงย่างไปดมเบิ้ง คนอย่างสิไปดมกินไก่เหนียวมันมีอะไรลูกตรงนั้นน่ะ ฮะ
มันมีกลิ่นไก่ครับผู้เก่งครับ มันมีกลิ่นไก่ว้าวเหนียวได้กลิ่นไก่อยู่หลังกำแพงเนี่ยมันมีกลิ่นไก่ตูตูอยู่ตรงนี้ลุงเก่งปีนขึ้นไปดูให้เหนียวหน่อยได้ไหม
ไหนลูก มานั่งเฝ้าอย่างอยู่หลังกำแพงหึเบิ่งทานางด้วนน่ะ
มันมีกลิ่นไก่จริง ๆ นะเนี่ยมันมีกลิ่นแปลกๆอยู่ตัวนี้เนี่ย นอนเฝ้าเลยแล้วกันเนี่ยมันมีกลิ่นไก่ลุงเก่งไปดมดู
ทำไมไปนอนในร่มลูก
ก็เหนียวได้กลิ่นไก่อยู่ตรงนี้จริงๆนะเดี๋ยวคิดนะเดี๋ยวคิดนะว่าข้างหลังกำแพงจะต้องเป็นไก่แน่ๆเลย ไปดูให้หน่อยได้ไหม
ทำไมห่วงก็ไปนอนมันจะมาเฝ้ากินไก่ได้ไง มันจะมาเฝ้าไก่ทำไม
เหนียวไม่ได้ง่วงเนี่ยเหนียวเดินโชว์เลยเนี่ยครับเหนียวไม่ได้ง่วง
เบิงไม่ไหวก็ไปนอนจะมาฝืนนั่งเฝ้ากำแพงอยู่ทำไม
ก็บอกว่าไม่ได้ง่วงไง
มีกินไก่จริงๆตัวนี้เป็นเล้าไก่นะครับ
นี่ฉี่โชว์ไปหนึ่ง step บอกแล้วไม่ได้ง่วง แต่ว่าแค่เดินเซเท่านั้นเอง นี่เดี๋ยวจะเดินโชว์ให้ดูนะ เป็นไง เป็นไงอึ้งอะดิเหนียวเดินได้เหนียวไม่ได้ห่วงแค่ตาจะปิดแล้วโอ้เดินไปเซไปตาก็จะปิดไปครับ
ไม่ไหวก็ไปนอนจะมาฝืนวิ่งตามพ่อตามแม่ตามพี่ทำไม
ใครบอกเหนียวไม่ไหวเหนียวไหวแค่ตาเหนียวไม่ไหวเอง แต่ขาเหนียวยังไหวอยู่ ดูดูเหนียวไหวนี่วิ่งโชว์เป็นไงวิ่งโชว์พ่อครับแม่ครับทำอะไรกันตรงนี้
เฮ้ยเขาเจ้า ลงมาสารตายายห่วงก็คือไปนอนจะมานั่งเฝ้าทำไมเราเออ เบิ้งลงไปทุกเก่งหาแมวก่อน
เออถ้าเหนียวง่วงเหนียวจะเดินออกมาได้ยังไงปู่อะชอบบังคับให้ไปนอนน่ะ เหนียวสดชื่น ดูดูเดินให้ดูดูให้ดูก็รู้ว่าสดชื่นเนี่ยเขาเดินกระปี้กระเป๋ากระตายไป นี่ไง ไม่มีความรู้สึกห่วงเลยสักนิด เออตาจะปิดอ่ะ เดินให้ตรงยังลำบากเลย เออ
ไปนอน ไม่ไหวแล้วหนูจะมาเดินทำไมเล่า ไม่ไหวก็ไปนอนจะมาเดินตามพ่อตามแม่ตามพี่ทำไม บักปึกนี่มึงนี่กับพ่อพาลูกไปนอน ลูกมันอยากนอนสิตายแล้วมันยังนะมึงน่ะ
เหนียวเหนียวไม่ง่วงครับเหนียวเหนียวขอเดินตามพ่อก่อนได้ไหมเออตาจะปิดแต่ก็ยังหยุดเดินไม่ได้ครับ พ่อพาไปไหนเหนียวก็จะไปด้วย
เขาเจ้า บักอันนี้ก็ย่างน้ำพอแต่ว่าเจ้าของน่ะบ่ไหวแล้วตาเจ้าของน่ะปิดแล้ว
เฮ้ยไม่ไหวแล้วขอพักก่อน ตาจะปิด เออห่วงที่สุด แต่หยุดเดินตามพ่อไม่ได้ กลัวพ่อได้แมวตัวเดียวคนเดียว ห่วงจังเลยพ่อ เลิกเดินได้แล้วเดี๋ยวไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วครับพ่อครับ เลิกเดินเถอะเหนียวง่วงนอน เออห่วงที่สุด แต่หยุดเดินไม่ได้เพราะพ่อพาเหนียวเดิน เหนียวห่วงครับเหนียวห่วงเหนียวห่วง แต่เหนียวก็ร้อนด้วย
ไปนอนไปลูกไปไปนอนตากพัดลมจะมานั่งหลับทำไม
ก็เหนียวบอกว่าเหนียวไหวเหนียวไหว เหนียวไม่ไหวแล้ว เหนียวไม่ไหวแล้ว นอนตากแดดตรงนี้ก็ได้ครับ
เหนียวมันร้อนนะเนี่ยตรงเนี้ยลูก
ร้อนก็ไม่เป็นไรครับ ขอแค่ได้หลับแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเหนียวเดี๋ยวเหนียวไปนอนในร่มต่อได้ไหม
เดี๋ยวไปนอนในร่มดีกว่าไปหนูจะมานอนอะไรตรงนี้มันร้อนแดด
ก็พ่อเหนียวยังไม่กลับไปไหนเลยเนี่ย พ่อเหนียวยังเดินอยู่ตรงนี้
ไปลูกไปไปนอนในร่มไป โอ้ยบักเก่งหน่อยของลุงเก่ง หนูจะมานอนตากแดดทำไม ถ้าพ่อเขาอยากเล่นก็ให้พ่อเขาเล่นไปให้แม่เขาเล่นไป
เฮ้ยนั่นพ่อวิ่งไปแล้วพ่อวิ่งไปแล้ว แต่เหนียวไม่ไหวแล้วครับ
ไปไปไปนอนเดี๋ยวเก่งลุงเก่งพาไปนอนนะ ลุงเก่งพาไปนอนนะลูกนะ ไม่ต้องไปตามพ่อตามแม่หรอกเนาะ หนูง่วงหนูก็ไปนอนนะ โอ้รู้ตนบักเด็กหน่อยติดพ่อติดแม่ไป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 
ไปนอนก็ดีกว่าไปเดี๋ยวอุ้มไปเดี๋ยวอุ้มไป
มันอยากนอน มันอยากนอน แต่ว่ามันมันมันก็แลนน้ำพอเพราะเขาหยุด มันก็ไปนั่งน้ำเขาบันนี้ มันก็นั่งรับได้แม่นี่ เขาแลนหนี มันเห็นว่าเขาแลนหนี มันบ่ไหว มันก็นอนได้สิเหรอแม่ มันก็นอนมานี่เพราะเขาแลนอีก มันก็แลนน้ำเขาโอ้จังสิแลนน้ำเขาเฮ็ดหยัง
จะลำบากลูกเกิดมาเป็นหมาก็ได้
เออ
มึงเอาเกือบย้ายไปใจนี่
ทั้งแลนแลนไปรับไปแม่คิดเบิ้งแม่ ตอนแลนน่ะกะตาบ่มื่นเด้รับตาแลน
อันนี้ก็สินั่งรับก็แม่นบ่
เออนั่งรับนี่ แล้วพ่อพ่อเขาหยุดดมเขาได้กินนกกินนะเขาหยุดดม มันก็ไปหยุดน้ำเขาแต่ว่าไม่ได้ดมนี่ไปนั่งเฝ้าเขาพอเขาสักพักนึงบ่ไหวกันล่มลงแม่แม่รับแม่นั่งรับแม่เด็กน้อยแห้งบักกันนี่
มีนอนบ่นอนมึงนี่
เออมีหมองนอนบ่นอน แต่ไปแล่น้ำเขาแล้วก็ไปแล่นไปรับไป
นอนบ่ลูก